สวัสดีครับมาพบกับตาวุฒามเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ มาสวัสดีวันอังคารที่ 21 มีนาคมนะครับ2566 ด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่ให้ไว้ในกลุ่มนะครับโอ้โหเรียกว่ามาเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอยีบาสกอร์สูงนะครับ ตัว V นะครับแล้วก็ตัวหน้าช่องนะครับทำงานหมดเลยนะครับ แล้วก็แนวทางอื่นที่อยู่ในกลุ่มนะครับ3แนวทางที่ผมให้ไว้นะครับ มาเต็มระบบเลยนะครับ มาหมดเลยจริงๆนะครับ3แนวทางนี้นะครับให้ไว้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับ ใครที่เป็นนักลงทุนเองนะครับชอบบอลสดนะครับมีโครงการ 3 โครงการ 4 นะครับทิ้งไว้ในโน้ตในแต่ละวันนะครับในทุกๆวันเลยนะครับใครที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมได้เลยนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับฟุตนี้ฟุตบอลนะครับน้อย นะครับก็น้อยเนี่ยน้อยน้อยความหมายผมเนี่ยคืออาจจะเป็นลีกที่ไม่ดังนะฮะก็พวกอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือนะครับอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับสกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับก็แต่ถือว่ายังมีให้เลือกหยิบจับอยู่นะครับแม้ว่าจะบางตาไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็มีที่น่าลงทุนเนี่ยมีแน่นอนนะครับวันนี้หนึ่งทีมนะครับที่อยากให้เชียร์กันนะครับในเวลาตี 3ลีกวันอังกฤษนะครับตามเวลาในประเทศไทยถือว่าเตะดึกเลยนะครับบาร์นสลีย์นะครับวันนี้จะเปิดสนามออกซ์เวลนะครับรับการมาเยือนของทางด้านเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับเรื่องอันดับตารางคะแนนก่อนนะครับตอนนี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์อยู่อันดับ1นะครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างบาร์นสลีย์นะครับอยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับในปัจจุบันนี้นะครับส่วนคู่นี้เจอกันครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านบาร์นสลีย์เองนะครับที่ไปบุกทุบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาได้นะครับ2-0นะครับส่วนเกมนัดที่แล้วนะครับของเจ้าบ้านนะครับก็ชนะมาเหมือนกันนะครับไปชนะบุกชนะ วีคอมวันเดอร์เลอร์มานะครับ1-0ส่วนเกมที่แล้วนะครับของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทีมเยือนนะครับก็เปิดบ้านเสมอกับโบตันวันเดอร์เลอร์มานะครับ1-1นะครับ5เกมหลังนะครับของบาร์นสลีย์ทำผลงานดีมากนะครับเก็บชัยชนะ4นัดรวดนะครับเสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนฝั่งเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เองนะครับผลงานใกล้เคียงกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเสมอเกมเดียวนะครับเก็บชัยชนะ4นัดรวดนะครับสำหรับผลงานของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับโอ้โหเรื่องฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าสูสีนะครับไปดูเลทกำแพงหน่อย คู่นี้เป็นทางเสมอไหนเสมอกันนะครับตอนแรกเป็นเชฟฟิลด์นะครับต่อปาปาตากลมนะครับลงมาแล้วนะครับเป็นเสมอไหนเท่ากันแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยเท่ากันแล้วนะครับสำหรับเลทกำแพงนะครับส่วนตัวมองว่าคู่นี้นะครับยิงกัน สูงเนี่ยโอ้โหถือว่ามีพอสมควรนะครับก็สูงไป2นะครับต่ำไป3นะครับแต่เกมนี้นะครับ ไม่มีใครยอมใครแน่ครับเพราะว่าเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะฮะ มีโดนพีมัตวันนี้ก็ทำการแข่งขันด้วยนะครับก็ตามจี้แล้วนะครับตามจี้แล้วนะครับสำหรับพีมัตเนี่ยเลยมองว่าเกมนี้ยังโฟกัสนะครับในลีกนะครับสำหรับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ก็ต้องรักษาตารางคะแนนอันดับของตัวเองต่อไปนะครับส่วนบาร์นสลีย์อันดับ4เนี่ยถ้าชนะในเกมนี้นะครับก็จะจี้อิปสวิชทาวน์เหมือนกันนะครับก็นี่เป็นเหตุผลเลยนะฮะทำไมถึงมองไปที่สกอร์สูงได้เต็มเกมครับสำหรับคู่นี้เอง